เอาแดงแดงอ่ะสวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก ท่านผู้ชม มา มื้อนี้มาปู่ขุนหาญ ต้องครับเอาไป วันที่เท่าไหร่เนาะ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ไป มาฮอดมาถึงก็เปิดกล้องให้ผู้เจ้าเบิ่งพร้อมกันเลยละอ่ะ เบิ่งแล้วไป ดับเครื่อง ลงจากรถ ครับ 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 ไป ดูกันนะ ตื่นใจถ่วงผู้ขานะครับเนาะ ผู้ขามาดีมางาม ปู่ขุนหาญ นี่ครับเด้อ โอ้ย ประตูข่อยว่าแน่นบ่ นี่ครับเด้อ ปู่ขุนหาญ ฮู้บ่ว่าพ่อทองแหล่มาเวลาไหน <coughs> ขออภัยครับ นี่ตี 4 ครับเด้อ นะ ครับ เงียบสงัดตี 4 บ่มีผู้ใดมานอนอยู่นี่หรอกครับ เห็นบ่ครับ นี่พ่อทองแหล่เมื่อคืนฝันเกี่ยวกับปู่ขุนหาญ ตื่นขึ้นมาตี 3 กว่าๆ ตี 4 ไปปู่ขุนหาญกันหน้าพอนะ เห็นไหมครับเด้อ ไป ไปขอพร้อมข่อย อย่าตื่นใจถ่วงผู้ขานะครับเนาะมื้อนี้ เห็นไหมครับ ไป เดินคนแล นี่มากับพี่ไง ข่อยละ ไป เดี๋ยวเก็บ ข่อยเก็บของก่อน ไปท่านผู้ชม <coughs> ไปพร้อมกันครับ นี่ครับเด้อ นี่เวลาตี 4 ดึกๆ <coughs> เอา ปู่ขุนหาญครับ นี่ครับเด้อ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ ผมพ่อทองแหล่มาดีมางาม มาเวลานี้ละ รู้สึกว่าฝันเห็นปู่แล้วก็ตื่นขึ้นนี่ เอามาขอคือเก่าแล้วครับเด้อ ไป ท่านผู้ชมไปขอพร้อมข่อย นี่ครับเด้อ นี่ มีผู้ใดมาอยู่ มาเบิ่ง ก็มีเลยครับ ไป ไปเรือคนเรือ ไปเรือคนเรือไป ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ปู่ขุนหาญ ผมขออนุญาตบัดค่ำไปขอโชคขอลาภ ยังบ่มีหยังดอก ไป ได้ยินปะครับ อ่ะ ผู้ท่านครับ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็มาฮอดมาถึงกันนะ ทำเนาะมาแต่เช้าตี 4 มื้อนี้ ผู้ขาก็มาฝันเกี่ยว มาขอโชคขอลาภแต่เช้าละ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขา มาท่านผู้ชม เดี๋ยวตั้งกล้อง ตั้งหวยไล่พร้อมกันกับข่อยนะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม มา ปฏิให้จังไหนงวดนี้ พ่อทองเดิมคนแล พ่อทองแหล่คนเดิมครับ ไฟข่อย เอา ส่ำนี้ละ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก มา คือมาแปลกๆหมู่ดอก <coughs> คือตื่นฝันตื่นขึ้นตี 3 กว่าๆ สิตี 4 ก็เลยมาหาปู่ขุนหาญ <coughs> เงียบสงัดยามมื้อเช้า เบิ่ง แล้วก็เนาะ สิพาปู่เจ้ามาขอ เบิ่งกันนะ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 คันที่ว่าเว้าผ่านๆ มานั่น ที่ว่าวันที่ 1 พฤษภานั่นก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ มันบ่ฮู้นำเขาอีหลี ผมก็ฮู้นะครับเนาะ อ่ะ ขอขอบคุณนะครับเนาะ ไป มาขอพรกันมื้อนี้ นี่ละ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 มาตามกับปู่ขุนหาญกันคัก ปู่จานนานนะครับนะ ท่านผู้ชมมา เลิกๆ จังสิ สงัดสงัดจังสิ ว่าเพิ่นสิไปฟังเอา ว่าเพิ่นสิจาดบ่ต้องเรียจังได๋ บ่คือจังได๋ วานไป นะครับเนาะ เห็นนำกันอยู่นี่ จาบ่จาก็ได้ ฟังนำกันนะครับนะ ท่านผู้ชมเพิ่นเรียกว่า อัน บ่มีหยังมาจาดปู่อยู่นี่ โอ้ บ่มีหยังมาจาดผมอยู่นี่ ผมที่ว่าเว้าผิดเว้าถูกเนาะ เสื้อให้เพิ่น เสื้อให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยก็ได้ปู่ เพิ่นได้ยินพร้อมกันนี่ล่ะ รถปิมเดียว เฮ้ย จาดหรือบ่จาดหรือว่า จาดให้เพิ่นเนี่ย ผลไม้ งาม มา ไปละ มายังล่ะ จุดเทียนตัวเนาะโอ้แม่นอยู่ ข่อยมาผู้เดียวข่อยก็เอาหมูนั่นแหละเป็นเสียงอ้าวคือว่าซั่น เสียงเป็นหมูเลยโอ้ เป็นไงเอ้ยเจ้าก็ได้เอาหมูเป็น เสียงคนนะ หอมแท้ หอมหอมหอมน้ำอบมาอย่างขังเลย นะครับเนาะ โอ้ มือสงกรานต์นะครับผมเลยมาปลาแป้ง ไปท่านผู้ชมมาบอกมากล่าวกันส่งกินส่งอย่างมา <coughs> คักมาบอกมากล่าวผู้คุณหากันนะ2 พฤษภาคมพ.ศ. 2568ว่าเพิ่งเห็นจังใด นะครับเนาะ ผู้คุณหารนี่ ใจดีใจงามสีบันซาหาบานลือให้กว่านี้ดีกว่าใส่ มาบู ผมสิคารวะมาบอกว่ากล่าวครับ จักน้อยกับ บ่ ดีกันแล้วก็ฮอดมืองานใหญ่ของปู่เราเพิ่นว่า16 เดือน 6คือจังไดนี่ล่ะเพิ่นเว้าอยู่จำบ่ค่อยได้ อันนี้ปู่ขุนหาญไหมครับ มาท่านผู้ชม มาคารวะขยังกับความไข่ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่ขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ 10 บ้านซา 5 บ้านลือ <coughs> แล้วก็รอบมื้อนี้ผม พ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านหวานในสวนของปู่ขุนหาญนี่แหละครับ พาเอฟซีเพิ่นมา แล้วก็เนาะ ผมเมื่อคืนฝันเกี่ยวกับปู่ขุนหาญ ฝันว่าได้มาขอโชคขอลาภคนหลายหลายคนนะ เอา ขอให้โชคให้ลาภใหญ่กับช่องพ่อทองแหล่งวดนี้ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 แล้วครับเนาะ ขอขอบคุณปู่ขุนหาญที่ให้โชคให้ลาภกับทีมงานลูกอาร์มคนเดิมมาตลอด บ่เคยขาดนะครับเนาะ ให้เสมอต้นเสมอปลาย งวดนี้ผมมาขอใหม่ 2 พฤษภาคม <coughs> พ.ศ. 2568 ผมมาขอเลขเซียมซีสามตัวกับสองตัว หลังจากผมกล่าวจบ ผมก็สิขอเชิญปู่ขุนหาญลงมาหยิบเลขธูปนะครับเนาะ ขอขอบคุณปู่ขุนหาญล่วงหน้านะครับเนาะ ที่มาซอยเหลือใจดีใจงาม ผู้คนทำมาหากินลำบาก ที่มาฮอดมาถึง เพิ่นสิอยู่ไสก็ตาม มาฮอดมาถึง มาคารวะ มากราบ มาสู่ มาบนบานศาลกล่าวกับปู่ขุนหาญ ไก่เพิ่นได้ความสำเร็จทุกท่านที่เพิ่นมาแต่กงแต่ไกล หยังก็ตามนะครับเนาะ มื้อนี้ผมหวังว่าปู่ขุนหาญสิจัดบทประทานเลขท้ายสามตัวรางวัลที่ 1 และสองตัว ให้กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไว้ต้อนเอฟซีผู้เพิ่นกำลังชม ปู่ขุนหาญผ่านช่องพ่อทองแหล่คนเดิม อย่างแน่นอนสามตัวครับปู่ สาธุ มายังล่ะ <coughs> เชิญปู่มาหยิบเลขธูปให้ผู้ข้าเลยครับนะ เอาไปให้เพิ่นเบิ่งคักๆ กันนะ อันนี้ก็เปิดยังยากค่าหนังสือก็ได้ มาปู่ อยู่ในนี้แหละครับ เลขท้ายรถไง มีแต่ปู่ขุนหาญนะครับ โห ผู้เดียว เชิญครับ อันเดียวครับ ปึ๊บ ยังบ่หรอก ไว้บ่นี่ อ้าว โอเค คิดว่าปู่เพิ่นสิว่า โอ้ คืออยู่เลิกแต่หำ ผมสิคิดว่านะครับเนาะ ผมคิดว่าเพิ่นสิว่าจั่งซั้น หาโดนนะ อ่ะ บ่มีหยังบ่โดนครับ เคยโดนติซ้ำนี่ แล้วก็เนาะ ระดับปู่ มาจุดพร้อมกัน โอ้ย สิได้มาได้อัน คันสิได้บ่ได้อันบ่มีลวดตั้งบ่เป็นหยัง บ่มีลวดก็ตั้งได้ อยู่ลวดของตำรวจคนแลครับ บ่มีอยู่มันงอ มา ท่านผู้ชม มาที่นี่ ตีมาขอเลขเซียมซีเพิ่นมาที่นี่ เงียบๆ ไปบางหันนี่รู้สึกว่าบุบไม้บุบไม้ ท้องฟ้าก็คอยแก้งออกแก้งออกแล้วล่ะ อ่ะ ขอเชิญปู่ขุนหาญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขท้ายรางวัลที่ 1 เลขเป็นเลขเซียมซี <coughs> สามตัวและสองตัว งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ปู่จันนะครับ หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1 เชิญครับท่าน เอ้า หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1 <coughs> หมายเลข หมายเลข 0 ครับ หมายเลข 0 หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1 ปู่ขุนหาญหยิบให้หมายเลข 0 อ่ะ ปู่ หมายที่ 2 ครับ เอาไม้ที่สองต่อจากหมายเลขศูนย์มาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู จัดนะครับ เอา ปังๆวางปูเลยปั๊บเชิญครับท่านเอา ไม้ที่สองต่อจากหมายเลขศูนย์มา หมายเลข 5ครับ หมายเลข5ร่วมกัน0505นะครับเนาะสองตัวเนาะปูมาที่นี่เป็นตัวที่สามตัวตัดสินจะขัดต่อจาก05มา เป็นเลขท้ายที่หนึ่งครับนะ <coughs> เอา ต่อจาก05มาเป็นตัวตัดสินจะขัดเลขท้ายที่หนึ่งปู จัดนะครับเชิญครับท่านเอา ไม้ที่สามไม้ตัดสินต่อจาก05มาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งผู้บริหารยี่ไผ่หมายเลข หมายเลขสองครับ หมายเลขสองนี่คือ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งผู้บริหารยิบไผ่ งวดประจำวันที่10พอนะ งวดประจำวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2568นะครับเนาะบัดที่นี้เป็นขอส่วนสองตัวปูสองตัวครับ เอาสองตัวให้มันก็ทักกันนะ เพิ่นจะได้รู้ว่าไผเป็นไผ นะครับเนาะอ่ะ เลขท้ายสองตัวข้างล่างงวดประจำวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2568ผู้บริหารครับ ไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเอ้า ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างหมายเลข ศูนย์นี่ครับ หมายเลขศูนย์หมายแรกแล้วที่หนึ่งก็เป็นหมายเลขศูนย์หมายแรกเลขท้ายสองตัวเพิ่งให้หมายเลขศูนย์ ตรงกันแน่นอนอยู่หรอกคือปูจานนะครับปาด เอา0 ต่อ 0เอา ต่อจากหมายเลขศูนย์มา เลขท้ายสองตัวข้างล่างตัวตัดสินยาขักว่างปูเลยปั๊บว่างปั๊บเลยปุ๊บ กู้ซื้อเสียงขึ้นมา เชิญท่านเอ้า หมายที่สองตัวตัดสินเลขท้ายสองตัวข้างล่างงวดวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2568หมายเลข4ครับ หมายเลข4ร่วมกัน0404เลข3ตัว0 0หายแล้วก็052มั้ง สงสัย052อ่ะพอไปยัง มา ที่นี่ก็ทำให้เมื่อเรียกถูกขาน ถ้าขานพร้อมกันซะ052นะครับนะ มาสมมติเรียกทูบพร้อมกัน เรียกทูบกับไปซ่าซ่าเอาโชว์อะไรหมายเลข3หมายเลข3เรียกเดียวมาเดี๋ยวเบิ่งเรียกทูบพร้อมไป ไป เดี๋ยวคนเรือ เขา บ่เป็นญาติเลยละบัดที่นี่ท้องฟ้ากะ เริ่มแกล้งเห็นพ่อล่างๆน้อยๆแน่ๆมาเดี๋ยวทำไปเบิ่งเลขทูปพร้อมกันเบิ่งเลขทูปเบิ่งเลขทูปแล้วก็ปิวเลยท่านผู้ชม เนาะครับเนาะ มาท่านผู้ชม นี่แหละครับ ไม่สีไม่เบิดแล้วล่ะตัวนึงสิโชว์หรอไป แนงแนงมาเบิ่งเลขทูปเลขทูปนำกันบ่ปฏิให้ตัวใดปู่ขุนหาญเนาะครับเนาะเบิ่งครับนะ2 พฤษภาคมนี่ นี่ครับนะ39เนาะ39ยังก็จะเบิ่งพร้อมกันนี่ โอ้ยผมไม่อยากพลาด เนาะครับเนาะ ดีนะ นี่ครับ 39 หยัง 390 บ่นอ คืองามแท้นะครับเนาะ อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับ ตัวเบิ่ง 39 หยัง หัวตาตาตัว ครับเด้อ เบิ่ง มันตักท้ายบ่ ตักท้ายไปเรื่อย แน่ๆ จังซี่ละ 390 ผมว่า เอา ศูนย์แล้วนะ อ่ะ เลขนี่ครับนะ เลขธูปปู่ขุนหาญ ให้ 390 390 หรือ 360 390 หรือ 360 นี่คือเลขธูปปู่ขุนหาญเนาะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เนาะครับเนาะท่านผู้ชม เอา พอต้องเรียกศิลาไปได้ภาพนี้ ไปท่านผู้ชม อันนี้นะครับเนาะ อ่ะ ปู่ครับ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาปู่ ลูกค้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะท่านผู้ชม เพิ่นให้แล้วครับ เลขท้ายสามตัว รางวัลที่ 1 ปู่ขุนหาญเพิ่นหยิบให้ 052 052 แล้วก็เลขสองตัวเพิ่นให้ 0404 เลขธูปเบอร์เดียวกันว่าหัน 390 390 หรือ 360 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่าน ไปท่านผู้ชม พอทำนี้แล้วละ เพิ่นให้แล้วละ ไป จบข่าว